สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะขอนำเสนอเรื่องของน้ำครับ น้ำครับเป็นสารประกอบอนินทรีย์ครับ ซึ่งโปร่งใสครับ ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส และก็ไม่มีสีครับ ประโยชน์ของน้ำมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกครับ เติมแร่ธาตุให้กับร่างกาย แร่ธาตุที่เติมก็มีพวกแคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ครับ ข้อสองครับ ขับของเสียครับ ข้อสามครับ รักษาอุณหภูมิในร่างกายครับ ข้อสี่ครับ หล่อเลี้ยงข้อต่อและกล้ามเนื้อครับ น้ำที่เหมาะแก่การดื่มครับจะต้องปราศจากสี กลิ่น เชื้อไวรัสครับ แล้วก็สารพิษครับ และยังคงแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการครับ เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าหากว่าเราขาดน้ำครับ ถ้าหากว่าเราขาดน้ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะทำให้เป็นไข้ครับ แต่ถ้าเราขาดน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อวัยวะก็จะทำงานหนักจนถึงเสียชีวิตครับ เมื่อเห็นประโยชน์ของน้ำแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราจะดื่มน้ำกี่แก้วต่อวันดี คำตอบก็คือ แปด แก้วต่อวันครับ เพื่อทดแทนการสูญเสียน้ำที่เกิดขึ้นในแต่ละวันครับ และน้ำครับ ถ้าหากว่าเราดื่มมากไปนะครับ มันก็จะเป็นการขับแร่ธาตุบางอย่างออกมามากเกินไปครับ เช่นโซเดียมครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเป็นตะคริวได้ครับ ดังนั้นครับน้ำครับ เราก็ควรจะดื่มน้ำไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ซึ่งเราก็จะได้ประโยชน์จากการดื่มน้ำครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของน้ำที่ผมนำมาแชร์กับทุกท่านครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ครับ วันนี้ครับผมขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ